Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are
สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนมามาค่ะช้อปปิ้งอ่ำหาซื้อของเตรียม คนก็ออกมาช้อปปิ้งหลายหลายคักค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เบิ่งเอาภาพบรรยากาศณเวลานี้เนาะคุณนะเพราะว่าวันพฤหัสนี่ก็อ่าวันไหว้ขอบคุณพระเจ้าเนาะค่ะเนาะทางอเมริกาคุณนะน้องณลินก็ได้เนี่ยน้องณลินกลับมานำคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะพุ่นนะเอ้ยนั่นของเล่นใหม่เพิ่น Hi, what name, darling? มันชื่อหยัง
Um, his name is Raspberry.
โอ้ชื่อราสเบอร์รี่บ่ลูกหึอุ้ย เป็นตาหักเนาะลูกเนาะตากลมมอลองคองเลยปากก็ได้เนาะโอ้ย มื้ออื่นก็หยุดเรียนค่ะณลิน Tomorrow no school. ว้าวอ่ำเบิ่งเอาภาพบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ปางก็เลยได้ออกมาช้อปปิ้งมื้อนี้เพราะว่า หลังจากวันไหว้ขอบคุณพระเจ้ากะวันเกิดน้องณลินณลินจะหกขวบแล้วเนาะค่ะเนาะน้องณลินก็จะหกขวบแล้วน้องณลินก็เกิดมาพร้อมกับวันไหว้อ่า ขอบคุณพระเจ้าได้พี่น้องค่ะ นางเกิดกะพอดี Thanksgiving พอดีนางก็ได้โอ้ย นางเกิดมาในวันนั้น กินไก่งวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเออปะเข้าร้านช้อปปิ้งกันเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องร้านช้อปปิ้งซื้อกับข้าวกับน้ำพร้อมกันกับแม่บ้านเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะปะไปกันเลย เอ้ยค่ะเบิ่งเอาคนมาหลายหลายมานี่ค่ะพี่น้องค่ะอืมน้องณลินกับเพื่อนนะตามแม่บ้านเข้าไปช้อปปิ้งกันเลยเนาะค่ะ มื้อนี้คนอยากหลายหน่อยเพราะว่า holiday จะมาแล้วนะคะ คนก็เลยเริ่มหลาย เป็นไก่งวงค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ไก่งวง เนี่ยค่ะ อืม <coughs> Thank you. คนเริ่มหลายแล้วพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้อง ปีน ปีน ว้าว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 ของมักของมัก
Start unloading your stuff, Mom.
She's just happy shopping, lovely. Look at that. Yeah, I know. Thank you.
ช็อปแล้วแหละเนาะค่ะเนาะป้าป้ากลับบ้านกันเลยจ้ะ เอโป check out น้องณลิน check out บรรยากาศเดี๋ยวไปเบิ่งเลสไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะออกมาพอดีค่ะพี่น้องค่ะรถหลายหลายมื้อนี้คนมาช้อปปิ้งเนาะค่ะเพราะว่าอืมเดี๋ยวปางก็ขอเอาของขึ้นรถแป๊บเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คนหลายค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพฤหัสนี่ก็เป็นวันไหว้พระเจ้าเนาะปางก็ได้ซื้อของเตรียมของเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยฮอดหม้องจอดรถพอดีเบิ่งเอาค่ะ บรรยากาศเบิ่ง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 เนี่ยค่ะหลายคักค่ะคน What you wait for?
Uh, sad meal.
Set meal?
Mm-hmm. Oh, oh, it's a happy meal.
No!
I forgot.
Daddy.
Oh, sorry.
Daddy, that's rude.
Is it?
Yeah.
Yeah, he coming.
Here it comes, April.
He coming.
Yeah, okay. There you go, April. You want it now?
Okay, that's good.
Eat some French fries? Let me see. You got double fries today, April.
I it's tonight.
Well, this time.
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my head.
ปางก็ได้มาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะ เอาของออกจากรถเรียบร้อยค่ะพี่น้องปางก็ขอเก็บของเข้าตู้เย็นแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะโอ้ยเนี่ยค่ะ ของที่ได้มามื้อนี้เนาะค่ะเนาะปางก็ได้เอาออกจากรถเรียบร้อยเนาะค่ะปางก็ขอโตเก็บของเข้าตู้เย็นแป๊บเนาะค่ะเนาะเนี่ยแหละค่ะ ของที่ชอบมามื้อนี้ อ่ามื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะจังไดก็ฝาก
Hey, you're just gonna take off your whole thing.
ติดตามเป็น กำลังใจให้แม่บ้าน in ยู เอส เอ ด้วยเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อย่าลื
Please, I'll make a video of everybody eating.
ม
Thank you.
อย่าลืม ติดตามคลิปต่อๆไปของแม่บ้านนำเด้อค่ะบ๊ายบายเอปโปบ๊ายบายก่อนลูก
Bye.
บายว่าสันโอ้ยเนาะลูกก็ได้
How are we doing?
How are we doing? How are they doing?
I don't know.
They make you happy with that Happy Meal?
Copying me.
บ๊ายบาย everybody.
All right. Happy?